การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าคุณควรฝังหัวลงไปในทรายหรือเพิกเฉยต่อสถานการณ์ที่เจ็บปวดและไม่น่าพึงพอใจในชีวิต มันหมายถึงการมีความสามารถในการเข้าหาชีวิตอย่างเชิงบวกและสร้างสรรค์แม้ในช่วงเวลาที่ไม่ดี แม้ว่าเรื่องราวจะไม่เป็นไปตามที่คุณหวัง แต่คุณยังคงเงยหน้าขึ้นและมองหาบทเรียนและโอกาสที่ซ่อนอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย รายการตรวจสอบนี้จะพาคุณผ่านเคล็ดลับและเทคนิคง่ายๆ ในการมีทัศนคติที่ดี หนึ่ง ยอมรับความเป็นจริง รับรู้และยอมรับความรู้สึกและสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ สอง มองหาบทเรียนในทุกสถานการณ์ หาโอกาสที่จะเรียนรู้จากสถานการณ์ที่ไม่น่าพอใจ สาม ตั้งเป้าหมายเชิงบวก ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น สี่ ฝึกการขอบคุณ นับพรและขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆ ที่คุณมีในชีวิต ห้า ล้อมรอบตัวด้วยคนที่คิดบวก คบหากับคนที่มีทัศนคติที่ดีและเสริมสร้างพลังบวกให้กับคุณ หก ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง หาความรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เจ็ด มองหาโอกาสในการช่วยเหลือผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าและมีความสุข จงใช้รายการตรวจสอบนี้เพื่อสร้างจิตใจที่แข็งแรงและมองโลกในแง่บวก แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้น